สวัสดีค่ะ สวัสดีจากแคนาดานะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ EP นี้ค่ะ ครอบครัวของเราก็ขับรถออกมานอกเมืองนะคะ เพื่อมาปฏิบัติภารกิจบางอย่างนะคะ นั่นก็คือการถ่ายภาพครอบครัวประจำปีนะคะ ปีนี้มาถ่ายค่อนข้างจะเลทค่ะ ปกติเนี่ยเราจะถ่ายในช่วงของต้นเดือนตุลาคมนะคะ แต่เนื่องจากว่าเดือนตุลาคมปีนี้นี่โอ้โหอากาศแบบแปรปรวนมากๆเลยนะคะ ตื่นเช้ามาเนี่ยเป็นวันศุกร์วันเสาร์ก็จริงนะคะ ตื่นเช้ามาเนี่ยโอ้โหมีฝนตกนะคะ มีฝนตกเราก็รอให้ฝนหยุดนะคะ พอฝนหยุดอากาศก็มืดครึ้มซะเหลือเกินนะคะ แล้วก็อากาศค่อนข้างจะหนาวเย็นมากๆเลย มันก็ไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะคะ ที่จะออกมาถ่ายภาพเนาะนะคะ ก็รอมาเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งเนี่ยจะสิ้นเดือนตุลาคมแล้วนะคะ ฝนก็ยังตกอยู่ค่ะทุกคนแต่วันนี้นะคะเป็นวันเสาร์ค่ะ แล้วครอบครัวของเรานะคะ ก็คิดว่าก็น่าจะออกมาถ่ายภาพกันนะคะ แม้ว่าอากาศเนี่ยจะไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่นะคะ ดูท้องฟ้าสินะคะ แต่อย่างน้อยนะคะไม่มีฝนนะคะ คือถ้ารอไปเดือนหน้าเนี่ยหิมะจะตกเนี่ยคือมันก็จะยิ่งไปกันใหญ่นะคะ <laughs> มันยิ่งจะถ่ายไม่ได้ค่ะ ก็เลยต้องพากันมาถ่ายวันนี้นะคะ เดี๋ยวถ่ายออกมานะคะ จะเป็นยังไงเนี่ยเราก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้เห็นอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวไปถ่ายภาพครอบครัวประจำปีก่อนนะคะทุกคน
สำหรับกิจกรรมถ่ายภาพครอบครัวนะคะ ครอบครัวของเราเนี่ยก็ถ่ายติดต่อกันมาปีนี้เป็นปีที่ 5 แล้วค่ะ เป็นปีที่ 2 นะคะที่ได้ถ่ายอยู่ที่แคนาดา ปีที่แล้วก็ถ่ายในช่วงเดือนตุลาคมค่ะปีที่แล้วเนี่ยจำได้เลยนะคะว่าฤดูใบไม้ร่วงสวยงามมากๆเลย แต่ปีนี้นะคะฤดูใบไม้ร่วงเปลี่ยนไปค่ะ ท้องฟ้าไม่ค่อยแจ่มใสนะคะ เพราะว่ามันมีฝนตกตลอดเวลาเลยค่ะ แล้วใบไม้เนี่ยมันเปลี่ยนสีไม่เท่ากันสักเท่าไหร่นะคะ สีสันไม่ค่อยสวยงามเท่ากับปีที่แล้วนะคะ อันนี้ถ้าใครอยากจะดู EP เก่าๆเนี่ยก็สามารถไปดูได้นะคะ เราก็ถ่ายทำคลิปไว้เช่นเดียวกันค่ะ location ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายนะคะ location แรกก็ขับรถไปนะคะ เห็นวิวอะไรที่ดูสวยงามนะคะ เราก็จอดถ่ายเลยค่ะนะคะ ไม่ได้วางแผนอะไรมากมายเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ location ที่ 2 ที่เห็นอยู่ตรงนี้อยู่ที่เมือง Plaster Rock นะคะ ปีที่แล้วเราก็มาเช่นเดียวกันค่ะ ที่นี่นะคะเป็นเหมือน campsite นะคะ ให้ผู้คนเนี่ยได้มาเดินออกกำลังกายนะคะ มาพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ซึ่งอยู่ห่างจากแกรนด์ฟอลส์เนี่ยไม่ไกลสักเท่าไหร่นะคะ ตีไปสักประมาณสัก 30-40 นาทีได้ค่ะทุกคนนี่นะคะหลังจากที่จอดรถเรา3คนพ่อแม่ลูกก็พากันเดินเข้าไปใน campsite นะคะเดินเข้าไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยเราก็จะ พบเจอกับ campsite นะคะเขาก็จะมี camper van เนี่ยมาจอดนะคะ เป็นสถานที่ไม่แน่ใจนะคะว่าเขาให้เช่านะคะคืนละเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะไม่แน่ใจหรือว่าให้จอดฟรีไม่แน่ใจแต่นะส่วนใหญ่น่าจะ ต้องจ่ายค่าเช่านะคะเขาก็จะคิดเป็น รายคืนนะคะเป็นค่าน้ำค่าไฟเนาะ campsite เขาก็ต้องมีค่าบำรุงรักษานะคะถ้าเราเดินเข้าไปอีกหน่อยนะก็จะเจอกับทะเลสาบนะคะเสียดายเนาะท้องฟ้าดูสิคะ <laughs> ท้องฟ้าไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่ค่ะอย่างที่เราได้บอกไปนะคะว่าเดือนตุลาคมปีนี้แทนที่มันจะเป็นฤดูใบไม้ร่วงที่สวยงามนะคะใบไม้เปลี่ยนสีที่สวยงามปรากฏว่าก็อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะอย่างน้อย ครอบครัวของเราก็ได้ ถ่ายภาพนะคะร่วมกันนะเป็นกิจกรรมประจำปีนะคะ เสริมสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว <laughs> 3คนพ่อแม่ลูกนี่แหละค่ะอยากจะเอาไว้ให้ลูกให้หลานได้ดูในอนาคตนะคะพอลูกโตไปเขาก็จะได้เห็นพัฒนาการนะคะการเติบโตของเขานะคะผ่านภาพถ่ายที่พ่อแม่ได้ถ่ายเก็บไว้ให้เขาดูนะคะ เดี๋ยวผลงานนะคะ ออกมาจะเป็นยังไงนะก็ ดูได้นะในท้ายคลิปนะคะทุกคนอย่าถือสานะคะอาจจะไม่ได้สวยงามแบบเป็น professional เป็นมืออาชีพนะเพราะว่าเราตั้งกล้องถ่ายกันเองนะคะแล้วก็บรรยากาศก็อย่างที่เห็นนี่นะคะโอ้โหอากาศแปรปรวนมากเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกนะคะต้องรีบถ่ายรีบเสร็จนะคะทุกคน <laughs> ภาพมันก็เลยออกมาอย่างที่เห็นนี่นะคะถ้าใครอยากเห็นก็ ต้องดูให้จบนะคะท้ายคลิปเราก็จะ ให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นผลงานเอาละค่ะทุกคนไปดูบรรยากาศรอบๆทะเลสาบกันค่ะ นี่แหละค่ะก็เป็นผลงานบางส่วนนะคะของกิจกรรมการถ่ายภาพครอบครัวของเราค่ะปีนี้มาในธีมหนุ่มสาวไร่อ้อยนะคะ <laughs> อ๋อนะคะลายสก๊อตค่ะทุกคนนะคะพยายามดูให้มันเป็นแบบ country country นะคะเข้าบรรยากาศกับฤดูใบไม้ร่วงค่ะ พยายามให้มันดูสดใสนะคะแม้ว่าอากาศมันจะค่อนข้างหม่นหมองนะคะเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวฟ้าครึ้มนะคะแต่ก็นั่นแหละค่ะไม่เป็นอุปสรรคนะคะในความพยายามของครอบครัวเราอย่างน้อยก็ได้ภาพความทรงจำในปี 2023 นะคะเราก็ตั้งใจว่าจะถ่ายไปเรื่อยๆค่ะทุกคนนะไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดตรงไหนแหละนะคะแต่ก็อยากถ่ายไว้ให้ลูกเนี่ยได้เห็นนะคะกิจกรรมนี้นะคะใครจะทำนะคะไม่สงวนลิขสิทธิ์ค่ะนะคะเป็นความทรงจำที่งดงามของครอบครัวเอาละค่ะสำหรับ EP นี้นะคะเราก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีจากแคนาดานะคะแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าอย่าลืมเข้ามาติดตามรับชมกันนะคะว่าคราวหน้าเราจะมีกิจกรรมอะไรยังไงที่ไหนนะคะสำหรับ EP นี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ